โย สวัสดียินดีต้อนรับเหล่าผู้มาเยือนทุกท่าน เข้าสู่ Strike Black ตอนนี้พวกเจ้าอยู่ในรายการ Character Record รายการที่จะนำเอาเรื่องราวของคาแรคเตอร์ต่างๆ ในจักรวาลอันไกลโพ้นมาเล่าให้ทุกคนได้รู้จักกัน ส่วนตัวข้า อากิระยูโตะ จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการในครั้งนี้ และเรื่องราวของคาแรคเตอร์ที่พวกเราจะนำมาเล่าให้ฟังในครั้งนี้ได้แก่ เธอคือผู้ก้าวเดินบนเส้นทางแห่งการสูญเสีย ผู้ซึ่งเหยียบย่ำไปบนความตายของพวกพ้อง ตัวตนแห่งความโกรธแค้น ผู้ซึ่งถูกหล่อหลอมด้วยคำดูถูกเหยียดหยาม โดยเหล่าผู้คนที่ควรจะเป็นผู้ปกป้อง และเป็นแบบอย่าง ผู้ซึ่งก้าวเดินบนจุดสูงสุด และปกครองทุกสรรพสิ่ง ผู้ซึ่งแอบฝนเขี้ยวเล็บ รอคอยเวลาแห่งการโต้กลับ เพื่อแสวงหาเส้นทางแห่งชัยชนะ มาให้แก่ผู้ที่จะมาสานต่อ เจตจำนงที่จะทำลายล้างเหล่าทวยเทพ ให้สิ้นซาก เธอคือมิโกะ อุเอซาโต Hinata จากจักรวาล Yuuki Yuuna wa Yuusha de Aru เรื่องราวของเธอจะเป็นเช่นไรกัน อย่ารอช้า และพวกเราไปรับชมกันได้เลย อุเอซาโต Hinata เกิดวันที่ สี่ ตุลาคม อายุประมาณ สิบสี่ ในเนื้อเรื่องหลัก กรุ๊ปเลือด เอ บี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ของกินที่ชอบ อูด้ง งานอดิเรก ถ่ายรูปวาคาบะจัง เธอมีความฝันว่าอยากจะให้เพื่อนๆของเธอ มีชีวิตรอดและใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ศึกษาอยู่ชั้นม.ต้น เธอเป็นคนที่เป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นเสมอ ถึงแม้ว่าการแสดงออกจะไม่ชัดเจน แต่เธอนั้นคอยดูแลผู้อื่นอยู่ เรื่อยมา ทั้งคนที่สูญเสีย เหล่าคนที่ตนเองรักจากเวอร์เทค ทั้งเหล่าผู้กล้าที่อยู่เคียงข้างและเหล่ามิโกะที่อยู่เคียงข้าง ต่างได้รับกำลังใจจากตัวเธอ ไม่มากก็น้อย ทำให้สามารถดำเนินชีวิตปกติสุขต่อไปได้ เท่าที่มันควรจะเป็นได้ ประวัติ อุเอซาโต Hinata เธอเกิดที่จังหวัดคางาวะ เป็นเพื่อนสมัยเด็กที่เติบโตมาพร้อมกับโนกิวาคาบะ พวกเธอสองคนนั้นสนิทกันมาก จนเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนรักกันเลยก็ว่าได้ Hinata เธอมักจะช่วยเหลือวาคาบะในเรื่องที่ตัวของวาคาบะนั้นไม่ถนัด เช่นการเข้าหาผู้อื่น และบางครั้งเธอก็จะแวะไปที่บ้านของวาคาบะในตอนที่เธอกำลังฝึกดาบอยู่ เธอจะเป็นคนที่ให้กำลังใจวาคาบะ และเมื่อฝึกฝน ดาบเสร็จสิ้นแล้ว ตัวของ Hinata จะให้วาคาบะหนุนตัก แล้วก็ทำการแคะหูให้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่วาคาบะชอบมากๆเลย พวกเธอใช้ชีวิตร่วมกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดสัญญาณแจ้งเตือนภัยพิบัติขึ้น ส่งผลทำให้พวกเธอต้องย้ายมาพักอาศัยอยู่ที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่ง ที่จะกลายเป็นศูนย์หลบภัย วันนั้นเธอสามารถช่วยให้วาคาบะได้เพื่อนใหม่มามากมาย มันเป็นวันที่ดีสำหรับพวกเธอทั้งคู่ และมันควรที่จะเป็นแบบนั้นต่อไปจนกระทั่ง จู่ๆ เธอก็ทรุดตัวลงกับพื้น เพราะเธอได้รับพลังมาจากทวยเทพ และตื่นขึ้นมาในฐานะของมิโกะ ผู้ซึ่งมองเห็นนิมิตแห่งอนาคต จากทวยเทพ เธอได้เห็นนิมิตว่าเวอร์เทคกำลังจะมาโจมตีผู้คน เธอพยายามที่จะแจ้งเตือนพวกเขา แต่ช้าเกินไปเวอร์เทคได้มาถึง แล้วเริ่มสังหารผู้คน Hinata ได้ใช้พลังการทำนายของเทพเจ้า ในการชี้นำวาคาบะให้ไปพบกับดาบที่ซ่อนอยู่ภายในศาลเจ้า จนทำให้ตัวของวาคาบะนั้นได้รับพลังจากทวยเทพ และตื่นขึ้นมาในฐานะของผู้กล้า และจัดการกับเหล่าเวอร์เทคได้สำเร็จ ต่อมาพวกเธอทั้งสองคนได้ร่วมมือกันพาผู้คนหลบหนีไปยังเขตชิโกกุที่ถูกปกป้องโดยเหล่าเทพเจ้า ที่อยู่ข้างมนุษย์ นามว่าชินจู หลังจากที่มาถึงเขตชิโกกุ พวกเธอได้ถูกพาตัวไป โดยเหล่าไทชะ ข้ารับใช้ผู้บูชาเทพเจ้าชินจู Hinata ได้มาถึงในสำนักงาน เป็นสถานที่รวมตัวกันของเหล่าเด็กสาวผู้ถูกเลือกจากเทพเจ้าให้ตื่นขึ้นมาในฐานะของมิโกะ ซึ่งเด็กสาวแต่ละคนจะได้รับพลังมาไม่เท่ากัน ตามแต่ว่าใครสามารถเข้าถึงเจตจำนงของเทพเจ้าได้มากกว่ากัน ซึ่ง Hinata คือคนที่ได้รับพลังมามากที่สุด เหล่าไทชะได้แต่งตั้งเด็กสาวจำนวนหนึ่ง ที่ค้นพบตัวของผู้กล้าให้รับตำแหน่งมิโกะของผู้กล้า ซึ่งพวกเธอจะได้รับความเคารพนับถือมากกว่ามิโกะปกติทั่วไป เหล่ามิโกะนั้น เมื่อมาถึงพวกเธอจะถูกกักตัวเอาไว้ในสถานที่เดียวกัน ซึ่งจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปด้านนอก นอกจากจะได้รับอนุญาต เมื่อเราผู้กล้าที่ถูกเลือกได้เดินทางมากันถึงเขตชิโกกุครบแล้ว พวกเขาได้ถูกส่งตัวไปพักอาศัยอยู่ที่ปราสาท ซึ่งจะมีเพียงแค่เราผู้กล้าเท่านั้นที่จะสามารถอาศัยอยู่ที่แห่งนี้ได้ ไทชะ พวกเขาได้คัดเลือกมิโกะขึ้นมาหนึ่งคน เพื่อรับหน้าที่ในการดูแลประสานงานกับเหล่าผู้กล้า Hinata คือผู้ที่ถูกเลือกให้รับหน้าที่นี้ นอกจากการดูแลผู้กล้าแล้ว เธอยังต้องคอยเยียวยาจิตใจของเรามิโกะผู้ที่หดหู่กับการสูญเสียครอบครัว เพื่อนและคนรักของตนเอง ไปจากการหนีตายจากเราเวอร์เทค เธอกลายเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของเรามิโกะและผู้กล้า ตัวเธอได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีมาโดยตลอด จนกระทั่งวันแห่งโชคชะตามาถึง เขตแดนสุวะได้ถูกทำลายทำให้เหล่าเวอร์เทคบุกเข้ามาถึงเขตชิโกกุ เทพเจ้าชินจูได้สร้างเขตแดนขึ้นมา เพื่อปกป้องผู้คนให้ไม่ได้รับผลกระทบต่อการต่อสู้ให้ไม่ได้รับผลกระทบจากการต่อสู้ระหว่างผู้กล้ากับเวอร์เทคซึ่งเขตแดนนี้มีชื่อเรียกว่าจูไค เมื่อเขตแดนทำงาน บ้านเมืองและผู้คนจะถูกหยุดเวลาเอาไว้ พวกเขาจะไม่ได้รับรู้และไม่ได้รับผลกระทบจากการต่อสู้ที่เกิดขึ้น Hinata ถึงแม้เธอจะไม่สามารถช่วยเหลือ หรือรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างการต่อสู้ของผู้กล้ากับเวอร์เทคได้ แต่เธอก็คอยให้กำลังใจ และส่งกำลังใจ รอคอยการกลับมาของเราผู้กล้าเพื่อนๆของพวกเธอ และหวังว่าพวกเขาจะสามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัย ทุกครั้งหลังจากการต่อสู้ แต่ทว่าการต่อสู้นั้นดูเหมือนจะดำเนินไปได้อย่างราบรื่น พวกเพื่อนๆของเธอสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ทุกครั้ง และเธอรู้สึกดีใจทุกครั้งที่เห็นเพื่อนของเธอกลับมาได้อย่างปลอดภัย แต่แล้ววันแห่งความหายนะก็ได้มาถึง ภายหลังจากการสำรวจนอกกำแพงเขตชิโกกุ เธอได้รับคำพยากรณ์จากเทพเจ้าถึงการโจมตีครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง พวกเธอได้เดินทางกลับมาที่เขตชิโกกุเพื่อเตรียมการรับมือ โดยหวังว่าพวกเธอจะสามารถร่วมมือกันฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ แต่ทว่าในวันนั้น เขตแดนจูไคได้กางออก พร้อมกับการโจมตีของเวอร์เทค Hinata เข้าสู่ภาวะหยุดนิ่ง พร้อมกับกาลเวลารอบตัวของเธอที่ได้หยุดลง และเมื่อเธอลืมตาตื่นขึ้นมา พร้อมกับเขตแดนจูไคที่ได้จางหายไป ความเป็นจริงภายใต้กาลเวลาที่เริ่มเดินอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะ แต่เป็นเสียงร้องคร่ำครวญแด่ผู้ที่จากไป เพื่อนของเธอได้จากไปในการต่อสู้กับเราเวอร์เทค ทุกคนรวมถึงตัวเธอต่างโศกเศร้าต่อการจากไปของผู้กล้า แต่สิ่งนี้ไม่ใช่จุดจบ เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ทุกครั้งที่เขตแดนจูไคทำงาน ทุกครั้งที่กาลเวลาได้หยุดลง พร้อมกับการรับรู้ของตัวเธอ และเมื่อเธอรู้สึกตัวพร้อมกับกาลเวลาที่กลับมาเดินอีกครั้ง เพื่อนของเธอได้จากไปทีละคน จนท้ายที่สุดแล้วก็เหลือเพียงแค่เพื่อนสนิทของเธอที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลในสภาพโคม่า เพราะอาการบาดเจ็บที่ได้รับจากการต่อสู้ ตัวเธอที่สูญเสียพวกพ้องเหล่าเพื่อนๆไปมากมายได้เกิดอาการเหม่อลอยและสับสนพยายามที่จะคิดหาวิธีช่วยเหลือเพื่อนคนสุดท้ายของตนเองแต่ไม่ว่าจะคิดมากแค่ไหนหนทางก็ไม่มีอยู่มวลมนุษยชาติได้พ่ายแพ้อย่างหมดรูปแล้วแต่แล้วในระหว่างที่เธอกำลังหมดหนทางเหล่าไทฉะได้ยื่นข้อเสนอในการยอมแพ้ต่อเทพสวรรค์และขอร้องให้เหล่าทวยเทพไว้ชีวิตที่เหลืออยู่ของพวกตนโดยวิธีการจัดเทศกาลบูชาไฟขึ้นมามันคือการสังเวยเหล่ามิโกะทำให้ดวงวิญญาณของมิโกะเหล่านั้นกลายเป็นผู้ส่งสารและเครื่องสังเวยแด่ทวยเทพเพื่อเป็นเครื่องหมายในการยอมแพ้ของมวลมนุษย์และเพื่อสื่อความจริงใจเหล่านั้นไทฉะได้เสนอชื่อของ Hinata ผู้ซึ่งเป็นมิโกะที่มีพลังมากที่สุดในหมู่มิโกะทุกคนให้กลายเป็นเครื่องสังเวยในพิธีกรรมนี้เพื่อสื่อถึงความจริงใจที่พวกเขามีต่อการยอมแพ้ในครั้งนี้ Hinata เธอรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าหลายสิ่งหลายอย่างนั้นเป็นเพียงแค่ข้ออ้างสุดท้ายแล้วเหล่าไทฉะเพียงแค่ต้องการที่จะกำจัดเธอผู้ซึ่งมีอำนาจสูงสุดของมิโกะทิ้งเพื่อควบคุมเขตชิโกกุหลังจากการยอมแพ้เท่านั้นเองเรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัวก็ว่าได้ทั้งการสงบศึกและการกลายเป็นขุมอำนาจเพียงหนึ่งเดียวแห่งเขตชิโกกุหลังจบสงครามทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งสิ้นเธอนั้นแทบจะไม่ได้อะไรจากเรื่องนี้เลยสิ่งเดียวที่เธอจะได้จากเรื่องนี้ก็คือเพื่อนรักคนสุดท้ายของเธอจะไม่ต้องไปต่อสู้อีกต่อไปเธอจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปหลังจากการเสียสละของตัวเธอถึงแม้ว่าเพื่อนรักของเธอนั้นจะต้องกลายเป็นเครื่องมือเพื่ออำนาจของเหล่าไทฉะก็ตามแต่เธอจะไม่ตายจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับตัวของ Hinata เพราะฉะนั้นข้อเสนอนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้เธอกำลังที่จะตอบตกลงรับข้อเสนอนั้นแต่ทว่าก่อนที่เธอจะตอบตกลงก็ได้มีคนกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาในที่ประชุมเหล่ามิโกะทุกคนได้เข้ามาขัดขวางการประชุมและผู้นำกลุ่มทั้งหกก็คือโอวาดะทัสึมิชิกิมานาเบะชิบะคาไซเหล่ามิโกะทั้งหกคนได้เสนอตัวเข้ารับพิธีกรรมบูชาไฟแทน Hinata ในตอนแรก Hinata เธอไม่ยอมเพราะไม่ต้องการให้ใครเป็นผู้เสียสละอีกแล้วโดยเฉพาะเหล่ามิโกะที่ผ่านเรื่องเลวร้ายและสูญเสียผู้คนสำคัญไปมากมายเธอไม่อยากที่จะสูญเสียพวกเธอไปเพราะพวกเธอเป็นเหมือนเพื่อนและครอบครัวของตัวเธอแต่เหล่ามิโกะทั้งหกคนที่เสนอตัวเองได้บอกกับเธอว่าพวกเธอนั้นได้สูญเสียคนสำคัญและเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปหมดสิ้นแล้วต่างจากตัวของ Hinata ที่ยังมีคนสำคัญ รอคอยเธอให้กลับไปหายูแค่นั้นมันก็มากเพียงพอแล้วที่เธอนั้นจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้รวมถึงการที่ Hinata ยังมีชีวิตอยู่มันจะมีประโยชน์มากกว่าชีวิตของพวกเธอทั้งหกคนท้ายที่สุดแล้ว Hinata ต้องยอมรับการตัดสินใจของพวกเธอไม่กี่วันต่อมาพิธีกรรมที่ในอนาคตจะถูกเรียกว่าเทศกาลบูชาไฟได้ถูกจัดขึ้นมา Hinata อยู่ที่นั่นและมองดูมิโกะทั้งหกคนกระโดดลงจากกำแพงเขตชิโกกุลงไปสู่ทะเลเพลิงเบื้องล่างเพื่อขอขมาและกลายเป็นเครื่องสังเวยให้แก่เทพสวรรค์เทศกาลบูชาไฟประสบความสำเร็จเทพสวรรค์ได้ตอบรับและยินยอมให้มนุษย์สามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อไปภายใต้กำแพงและห้ามออกมาที่ด้านนอกเด็ดขาดและผู้กล้าจะต้องละทิ้งพลังของตนเองที่ใช้ในการต่อสู้ทั้งหมดหลังจากที่มวลมนุษยชาติได้รับความสงบสุขมาจากการเสียสละของมิโกะทั้งหกคนอากิหนึ่งในมิโกะของผู้กล้าได้ช่วย Hinata เก็บข้าวของเพื่อกลับไปที่ปราสาทมุรากาเมะที่พักที่เธออาศัยอยู่กับผู้กล้าในขณะที่เธอกำลังเดินทางจากศูนย์ใหญ่ของไทชะเธอได้ยินเสียงพูดคุยซุบซิบนินทาเกี่ยวกับตัวเธอจากเราไทชะเราผู้ใหญ่ที่สมควรที่จะเป็นคนปกป้องเราเด็กๆแต่ในตอนนี้พวกเขานั้นเห็นเพียงแค่ผลประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้นสิ่งที่พวกเขาทำได้ก็มีเพียงแค่นินทาว่าร้ายตัวของ Hinata ว่าเป็นคนที่โหดเหี้ยมอำมหิตเป็นคนที่หลอกลวงเหล่ามิโกะจนถึงขั้นที่ทำให้เหล่ามิโกะนั้นยอมสละชีวิตเพื่อตัวของ Hinata เองได้ซึ่งมันไม่เป็นความจริงเลยถึงเธอกับอากิที่ได้ยินเสียงซุบซิบนินทาที่แบบว่าดังชิบหายเลยมันซุบซิบกันยังไงวะได้เก็บอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้และเตรียมแผนการเข้าควบคุมไทชะเพื่อปฏิวัติองค์กรใหม่ทั้งหมดเพื่อที่จะไม่ให้เหล่าไทชะเข้าไปทำอะไรก็ตามกับเพื่อนๆของเธอได้อีกต่อไป Hinata ได้ร่วมมือกับมิโกะและคนในไทชะบางคนที่คิดแบบเดียวกันกับตัวเธอเพื่อเข้ายึดครองไทชะด้วยแผนการคำพยากรณ์จอมปลอมเธอได้อ้างว่าเทพเจ้าชินจูได้ส่งคำพยากรณ์มาให้กับตัวเธอให้แต่งตั้งตัวเธอเป็นผู้ปกครองสูงสุดในเขตชิโกกุซึ่งคนที่จะได้รับคำพยากรณ์นั้นมีเพียงแค่เหล่ามิโกะเท่านั้นที่จะได้ยินส่วนคนอื่นนั้นจะไม่ได้ยินและจะไม่มีสามารถรับรู้ได้ถึงคำพยากรณ์นี้ Hinata ได้ใช้จุดนี้ในการสร้างคำพยากรณ์จอมปลอมขึ้นมาและให้มิโกะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคำพยากรณ์นี้คือความจริงเพราะงั้นแล้วเหล่าไทชะที่ไม่อาจตรวจสอบความจริงได้ว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ก็ต้องยอมรับสิ่งนี้แต่แน่นอนไม่ใช่ไทชะทุกคนจะยอมรับและเห็นด้วยกับคำพยากรณ์ที่ไม่สามารถหาความเป็นจริงได้แต่พวกเขาไม่สามารถสู้ได้เพราะว่า เหล่าไทชะบางคนได้ถูก Hinata ซื้อตัวเอาไว้แล้วและเหล่าไทชะที่ทรยศเหล่าไทชะด้วยกันเองได้ยืนเคียงข้างตัวของ Hinata และได้กล่าวเสริมว่าตัวของอุเอซาโตะ Hinata ในตอนนี้นั้นที่ผู้กล้าเหลือเพียงหนึ่งคนคือโนกิวาคาบะเพื่อนสนิทของ Hinata เหล่าไทชะที่ไม่เห็นด้วยถ้าคิดที่จะต่อต้านก็จงเตรียมพร้อมรับมือกับพลังของผู้กล้าได้เลยเหล่าไทชะที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องยอมก้มหัวซีโรราบให้กับ Hinata กลายเป็นผู้ปกครองแห่งเขตชิโกกุในที่สุด Hinata ก็ได้ขึ้นเป็นผู้นำผู้ซึ่งมีอำนาจสูงสุดที่จะตัดสินสิ่งต่างๆในเขตชิโกกุแห่งนี้ได้เธอได้ใช้เส้นสายและกำลังทั้งหมดในการวิจัยพัฒนาระบบผู้กล้ายูชาซิสเต็มขึ้นมาเพื่อรอคอยวันที่จะต่อกรต่อสู้กับเทพสวรรค์อีกครั้ง Hinata ได้ใช้ชีวิตอย่างว่างเปล่ามาจนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้ตื่นนอนและมาที่ห้องเรียนตามปกติแต่วันนั้นตัวของวาคาบะที่ปกติจะมาถึงห้องเรียนก่อนใครกลับไม่ปรากฏตัวเธอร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 อไม่ว่าจะรอนานแค่ไหนตัวของวาคาบะก็ไม่มาเลยมันเกิดอะไรขึ้นกัน Hinata รู้สึกไม่สบายใจเธอเริ่มคิดว่าถ้าหากว่าการต่อสู้ยังมีอยู่ล่ะถ้าหากว่าวาคาบะจังคนที่เธอรักไปต่อสู้ในเขตแดนจูไคและได้รับบาดเจ็บสาหัสหรืออาจจะตายไปแล้วโดยที่ไม่มีใครรับรู้ก็เป็นได้เธอนั้นรู้สึกกระวนกระวายได้พุ่งตัวออกไปที่ประตูเพื่อตามหาเพื่อนของเธอแต่เมื่อเธอเปิดประตูออกไปกลับพบว่าวาคาบะกำลังเปิดประตูเข้ามาพอดีปรากฏว่าวันนั้นวาคาบะแค่ตื่นสายก็เท่านั้นเอง Hinata ที่เห็นว่าวาคาบะปลอดภัยดีจึงร้องไห้ออกมาร้องไห้คร่ำครวญออกมาตัวเธอได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่เก็บกดเอาไว้มาโดยตลอดต่อหน้าของวาคาบะเพื่อนสนิทที่ยังมีชีวิตอยู่เพียงหนึ่งเดียวของตัวเธอทุกๆคนได้จากไปแล้วทั้งคนที่เธอรักและคนที่รักตัวเธอทุกคนได้จากไปเหลือเพียงตัวของวาคาบะเท่านั้นทั้งสองคนได้ปรับความเข้าใจกันและให้กำลังใจซึ่งกันและกันหลังจากนั้นทั้งสองคนได้ไปที่ห้องอัดเสียงแล้วทำการบันทึกคำพูดของผู้กล้าวาคาบะที่จะถูกเก็บเอาไว้ในภูตเทียมที่กำลังจะถูกสร้างขึ้นมาและส่งต่อไปยังอนาคตตัวของ Hinata ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในฐานะผู้นำของเขตชิโกกุและเหล่ามิโกะผู้ปกครองสูงสุดของเราไทชะเพื่อที่จะสนับสนุนและ support เหล่าผู้กล้าที่จะมาสานต่อเจตจำนงของตัวเธอในอนาคต Hinata ได้ใช้ชีวิตมาอย่างยาวนานจนวันเวลาผ่านไป สี่สิบห้าสิบ ปีเธอก็ยังคงทำงานอย่างขยันขันแข็งและมุ่งมั่นอย่างหนักแน่นที่จะทำตามเจตจำนงที่เธอเชื่อมั่นจนถึงวาระสุดท้ายของตนเองและสิ่งที่เธอทำมาทั้งหมดได้สืบต่อไปจนถึงเหล่าผู้กล้าในอนาคตที่สามารถก้าวข้ามและเอาชนะเทพสวรรค์ลงได้นำพามาซึ่งความสงบสุขในโลกที่ปราศจากทวยเทพและกลับคืนสู่ มวลมนุษยชาติอีกครั้ง และนั่นก็จบลงไปแล้วกับเรื่องราวของมิโกะ อุเอซาโต Hinata จากจักรวาล Yuuki Yuuna wa Yuusha de Aru เรื่องราวของใครจะเป็นรายต่อไปกัน ก็ต้องมาคอยติดตามชมกันต่อไปในรายการ Character Record รายการที่จะนำเรื่องราวของคาแรคเตอร์ต่างๆ จากจักรวาลอันไกลโพ้นมาเล่าขานให้ทุกคนได้รับฟังกัน ส่วนในวันนี้นั้นลาก่อนแล้วพบกันใหม่เมื่อชะตาของเรายังต้องกันบาย